มาสังเกตดูน็อต ล้อหน้านะครับ เห็นไหมครับน็อตที่จะต้องถอดแล้วก็เพื่อที่จะถ่ายจระบีนะเพื่อที่จะเปลี่ยนจระบีอะไรพวกนี้ ยังคมอยู่เลยครับไม่มีรอยที่แบบ บิดเบี้ยวเลยนะไม่มีรอยบิ่นรอยอะไรเลย คือการซ่อมบำรุงรักษานี่คือเครื่องมือต้องถึงด้วยนะครับแสดงว่าได้รับมาตรฐานหรือว่า มีการดูแลอย่างดีนะครับ นี่ครับดูแลรถ ดี นี่มาดูเลขกิโลครับ เลขกิโล 1,100,000 1,100,000 หน่วยสิบร้อยพัน หนึ่ง 9,000เฮ้ยไม่965 กิโลนะครับผมนี่ เลขไมล์แท้ๆเลยนะครับผมฮีโน่นะสุดจัดนะครับ ฮีโน่นี่เขาทนมากอยู่แล้วครับ ฮีโน่เลขไมล์ 1,100,000 กว่ากิโล มาดูสภาพยางครับ ก็ถือว่า ใช้ได้นะข้างขวานะครับถือว่าใช้ได้นะไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับ นี่ก็จะน่าจะเป็นยางที่แบบใช้วิ่งมาจริงๆแหละนะครับผมนี่ 1,100,000 กิโลนะครับผม สลักคอม้าก็ไม่รู้ว่าเปลี่ยนมากี่รอบแล้วนะหรือว่า maintenance มาขนาดไหนนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่า 1,100,000 กิโลเนี่ยถ้าได้ขนาดนี้ผมว่าซ่อมถึงนะครับนี่ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันครับ 1,100,000 กิโล มาดูสภาพฝั่งซ้ายกัน ฝั่งซ้ายเนี่ย ก็กินครับกินเป็นคลื่นๆนะข้างในกินเป็นคลื่นๆ ก็ถือว่ารับได้นะครับผมเพราะว่ารถกิโลเยอะแล้วเนาะ แต่เรื่องสลักคอม้าเนี่ย หรือการ maintenance เนี่ยไม่รู้นะครับผม แต่ว่ากิน ในระดับนี้ถือว่ารับได้นะครับถือว่ารับได้ ช่วงล่างก็ ลูกหมาก ใช้เป็นของแท้ฮีโน่เลยนะครับ ใช้เป็นของแท้เลย สลักคอม้าก็จะประมาณนี้นะการดูแลบำรุงรักษาก็ดูเหมือนไม่ค่อยได้ดูแลรักษาอะไรเยอะนะ หูแหนบนี่ไม่รู้เคยเปลี่ยนบ้างเปล่า ดูลูกหมากสภาพลูกหมากรถ 1,100,000 กิโลครับ เป็นไงช่วงล่างก็ถือว่าดีนะ แหนบนี่น่าจะแหนบเดิมเลยครับผม โช้คนี่น่าจะถูกเปลี่ยนมาแล้วนะครับ สภาพก็ยังถือว่า เหมือนรถ 7-8 แสนนะ โอเคเลยครับ ฮีโน่นี่แน่นอน ดูหน้ายางฝั่งนี้กันบ้างครับ จะเป็นแบบนี้นะ ช่วงล่าง รถที่ใช้งานไปโคตรหนักเลยผมบอกให้รถที่เนี่ย ไปดูเกียร์กันครับ มาดูเครื่องกันก่อนแล้วกันครับ เครื่องก็แห้งๆนะ ยังไม่เยิ้มนะครับผม ไม่รู้ว่าโอเวอร์ฮอนเครื่องมาหรือเปล่านะครับ แต่ว่าสภาพนี้ผมว่าถือว่าโอเคนะ ทำถึงมากๆนะครับ ทำถึงมากๆ เกียร์ข้างบน ทุกอย่างยังเหมือนเดิมเลยครับ นี่ครับ สภาพเกียร์ ไม่มีเยิ้มเลยครับ ทำถึงมากๆครับ นี่ตรงเตงก็มีการดูแลนะ อาจจะระบี เกียร์นี่ไม่มีเยิ้มเลยครับ เกียร์ไม่มีเยิ้มเลย เครื่องก็ไม่มีเยิ้มเลย แห้งๆเลยนะครับ แต่สังเกตดูอายระบายท่อนะครับ เครื่องนะก็มีอายนะ ก็ธรรมดาครับ รถ1 ล้านเลยครับผม หัวนงหัวน็อตไม่มีบิดไม่มีเบี้ยว ไม่มีงานแก้ ไม่มีงานดัดแปลงตัวถังเดิม รถมือสองต่อให้กิโลมันเยอะมันก็ยังถือว่าโอเคนะครับผม ถ้าซ่อมถึงนะ นี่คือแบบซ่อมถึงจริงนะ ดูระบบเฟืองท้ายครับ ไม่มีเยิ้มเลยครับ รถวิ่งไป 1,100,000 กิโลนะ วันนี้อาจจะไม่ใช่เลขไมล์แท้ก็ได้ครับ อาจจะเป็นเลขไมล์ที่หมุนมาแล้ว1รอบก็ได้ครับ เพราะรถที่นี่ใช้งานหนักมาก แต่ไม่บอกว่าที่ไหนนะครับผม นี่ครับ ให้ดูดอกยางก็น่าจะเดากันออกนะว่าที่ไหน 1,100,000 กิโลครับ กากบาทก็ยังดีอยู่นะ โอเคครับผม สภาพเพลาข้างครับ น็อตก็ยังไม่มีบูบี้นะ นี่ การถอดการอะไรเนี่ยแสดงว่าเครื่องมือเนี่ยถึงมากๆนะครับ เพราะว่าน็อตไม่มีบิ่นเลย สังเกตดูใช่ไหมครับ เพราะฮีโน่เนี่ยเขาต้องถอดเปลี่ยนไอ้พวกไอ้จระบีล้ออะไรพวกนี้นะครับผมนะ แต่นี่น็อตไม่มีบิ่นไม่มีเบี้ยวเลยนะครับผม แสดงว่าเครื่องมือการทำเนี่ยเขาน่าจะมาตรฐานมากๆ อันนี้คือการเดานะ คาดการณ์นะ เป็นการดูรถมือสองนะ นี่นะครับ ทุกอย่างดูเป๊ะหมดเลย ประมาณนี้ครับผม ก็มาแชร์กันไปนะครับผม ว่ากันไป ก็จบไปแล้วนะครับผมคลิปวิดีโอนะก็พาเดินดูเล่นๆนะครับผมสำหรับรถมือสองนะครับผมคันนี้เป็นฮีโน่260เป็นตู้เย็นนะครับรถจะมีช่วงยาวอยู่ที่ประมาณ12เมตรนะก็ถ้าใครเคยเห็นก็น่าจะพอเดาออกว่าเป็นรถของที่ไหนนะครับผมก็ประมาณนี้ครับผมก็พาชมสภาพเดิมๆก่อนที่เขาจะเอาไปเข้าอู่แล้วก็ปรับสภาพเพื่อที่จะขายต่อนะครับผมสภาพเดิมๆก็จะประมาณนี้นะทุกคนถ้าใคร ไปหาซื้อรถตู้เย็นหรือว่ารถ10ล้อฮีโน่ที่เป็นเครื่อง206เกียร์ใหญ่นะครับผมเป็นเกียร์ เหมือนเกียร์พวก344 38นะครับผมเขาเรียกว่าเกียร์อะไรนะครับผมก็จำไม่ได้ละ0009เปล่าครับนะก็ยังไงก็คอมเมนต์บอกกันนะครับผมคลิปวิดีโอนี้ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะ ทำเป็นคลิปวิดีโอเพื่อที่จะสอนหรือว่าแนะนำใครนะครับผมก็เป็นการแบบความ เขาเรียกอะไรความคิดส่วนตัวผมนะครับเวลาที่จะดูรถมือสองสักคันหนึ่งเพื่อมาใช้งานเนาะก็จะดูประมาณนี้ครับว่าการดูแลรักษาเขาเป็นยังไงนะผมเครื่องไม้เครื่องมือเขาถึงไหมเขามีวิธีการที่ถูกต้องหรือเปล่าในการถอดอะไหล่แต่ละชิ้นออกมาเปลี่ยนนะครับผมก็ประมาณนี้ครับผมถ้าเกิดว่าอะไหล่มันไม่บิดไม่เบี้ยวไม่มีการถอดที่ดีนะผมมีขั้น มีตอนอะไรประมาณนี้ก็แสดงว่าทีมช่างเขาก็ค่อนข้างที่จะมืออาชีพนะผมแล้วก็คันนี้ก็แสดงว่าต้องมีการดูแลอย่างดีจากช่างผู้ชำนาญการแน่นอนนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ครับผม